สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ วันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมาชมของเล่นเด็กสมัยโบราณนะคะ แต่เรามาแต่งเติมไอเดียนะคะ เอาของที่เหลือใช้นะคะ มาทำเขาเรียกว่าไม้กระดกไม้กระดกนะคะ นี่เลย เขาจัดแต่งได้สวยงามมากนะคะ เขาใช้เดือยของล้อเกวียนนะคะ เดือยของล้อเกวียน มาแต่งเป็นแกนกลางนะคะ ส่วนขาตั้งเขาก็จะใช้ท่อนไม้นะคะ เอาท่อนไม้มาผ่าซีกนะคะ เพื่อทำให้ดูแข็งแรงนะคะ แล้วก็ยึดใช้ไม้ตอกยึดให้แน่นหนานะคะ เพื่อไม่ให้หักง่ายนะคะ แล้วก็จะวางไม้อีกอันหนึ่งนะคะ ไว้บน ไว้บนท่อนไม้ขอนไม้นะคะ เพื่อจะให้เดือยเนี่ยกระดกกระเดกได้นะคะค่ะ แล้วก็จะมีส่วนของขา ขา ขาตั้งนี่นะคะ ขาตั้ง แล้วก็ใช้เป็นฐานยึดตอกให้แน่นนะคะ เพื่อกันกระดกกระเดกไปมานะคะ เพื่อให้เด็กปลอดภัยในการเล่นนะคะ ส่วนที่นั่งนะคะ ส่วนที่นั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เราก็เอาไม้เก่าๆนะคะ มาทำเหมือนเป็นเบาะนั่งนะคะ เทิน เทินไม้ ไม้ ไม้พื้นอีกอันหนึ่ง แล้วก็เอาไม้เก่ามาทำเป็นที่จับนะคะ ให้เป็นรูปกระต่าย พอเด็กนั่งเล่นนะคะ ทำให้เขาเพลิดเพลินแล้วก็สนุกสนานกับของเล่นชิ้นนี้นะคะ นี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เป็นภูมิปัญญาไทย ซึ่งเราภูมิใจนะคะ ภูมิใจในเอกลักษณ์ของเรา ซึ่งของเล่นสมัยนี้หายากแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติกนะคะ เป็นพลาสติก มีสีสันนะคะ เป็นตุ๊กตาตุ๊กตา แต่เอกลักษณ์เดียวที่ไทยเรายังมีให้เด็กได้ได้ได้เล่นอยู่นะคะ ค่ะ ของเล่นแบบนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์และเป็นหนึ่งเดียวของไทยนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันอนุรักษ์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ